ครับผมก็ พามาชมอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมที่สำคัญของเมืองเชียงตุงนะครับผม ใครจำได้ช่วงก่อนผมพาไปชม กู่นะกู่เจ้านางอยู่สองที่นะครับผม ก็ที่หนึ่งก็ เรียกว่าแถวๆน้อยนอนะฮะเป็นกู่เจ้านางที่เขากำลัง บูรณะกันนะครับผมก็ กู่ตรงนั้น ว่ากันว่า เป็นกู่เจ้านางซึ่งเป็น แม่นะของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทะแหลงนะครับผม แล้วอีกหนึ่งกู่นะฮะที่พาไปชมตอนนั้นนะ จะเป็นกู่เดียวๆเป็นกู่ของเจ้านางจายุ่นนะฮะที่เกี่ยวข้องกับ เนื่องด้วยกับ ประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็พามาอีก หนึ่งกู่ฮะตรงนี้หลายคน น่าจะคงเคยผ่านตา เคยชมมาแล้วนะครับผม กู่เจ้านางตรงนี้นะฮะที่เห็น ก็อยู่ในวัดเขมินนะครับผมอยู่ในวัดเขมิน ก็เป็นกู่เจ้านาง ที่ ว่ากันว่าเป็นชายาของ เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทะแหลงนะครับผมก็มีอยู่3กู่นะครับผม กู่ตรงนี้ ก็ จะมีอยู่3กู่นะครับผมก็เกี่ยวเนื่องด้วยกับ ประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงนะอยู่แถวๆวัดเขมินนะครับผม พามาชม เพราะว่าหลายคนหลายท่านที่มาเชียงตุงนี่ก็ไม่ทราบว่า ก็อยากจะรู้จักประวัติเมืองเชียงตุงนะครับผม ส่วนเรื่องประวัติต่างๆนะรูปเจ้าฟ้าเจ้านางเมืองเชียงตุงในโซเชียลมีเยอะแยะนะครับผม ในโซเชียลนี่มีเยอะแยะมากมายนะ กู่เจ้าฟ้าเจ้านางเมืองเชียงตุงผมพามาชมกู่เจ้านางนะส่วนกู่เจ้าฟ้ากู่เจ้าฟ้านะครับผมซึ่งเป็นกู่เจ้าฟ้าที่เจ้าฟ้าใจหลวงเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทะแหลงแล้วก็เครือเจ้าฟ้าต่างๆเขาจะ ตั้ง อยู่แถวๆริมทางใกล้ประตูป่าแดงนะผม ตรงนั้นเป็นกู่เจ้าฟ้านะผมเขาว่ากันว่ากู่เจ้าฟ้าของผู้ชายนี่เขาจะ ทำแยกไปที่หนึ่งและกู่เจ้านางของผู้หญิงเขาจะแยกไปที่หนึ่งนะครับผม เคยสอบถามลูกหลานเจ้าฟ้าเขาแล้วนะครับ ก็ เจ้าฟ้าเจ้านางอดีตนะฮะที่เคยปกครองเมืองเชียงตุง แล้วก็ สมัยก่อนนะเชียงตุงก็ยังมีหอคำนะผมก็ เคยพาไปชมหอคำหลังใหม่นะครับผมหอคำหลังใหม่ที่เขาจำลองสร้างขึ้นมา ก็เห็นว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะเพราะว่าหอคำหลังใหม่แต่ยังไม่เปิดให้ คนทั่วไปเข้าชมนะครับผมหอคำหลังใหม่ก็จะอยู่แถวๆหนองตุงนะครับผม แต่ตอนนี้ผมพามาชมนะ ทางกู่เจ้านางเมืองเชียงตุงนะผมสำคัญเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ้านางที่เป็น เขาบอกว่าเป็นชายาของเจ้าฟ้าคนแก้วอินทแหลงส่วนหนึ่งนะครับผม กู่นี้ก็ เห็นว่าจะมีลูกหลาน มาบูรณะตลอดนะครับผม ก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังดีอยู่ ยังสวยงามอยู่นะครับผมกู่เจ้านาง ให้สังเกตนะตรง ด้านบนของฐานกู่นี่ ก็คล้ายๆดอกบัว ปทุมมานะดอกบัวปันกาบนะผมเคยทำบัวปันกาบบัวที่มันบัวสวรรค์นะผม ดอกที่มันตุ่มๆใหญ่ๆขึ้นไปข้างบนนะเขาจะ ใช้ประดับตรงบนฐานของกูนะ เห็นทั้งกูของ เจ้าฟ้ากูทางเจ้านางนะครับผม ตรงนี้บริเวณวัดเขมินเขาจะอยู่เนินดอยนิดนึงนะครับผมเนินดอยนิดนึงนะ เนินดอยนิดนึงแล้วก็ ประตูนะเขาจะล็อกไว้ตลอดเวลาเข้าไปชมด้านในไม่ได้นะแต่อยู่ด้านนอกก็เห็นอยู่นะผม แม่เจ้านางแดง ถือว่าเป็นกูที่สำคัญ อย่างหนึ่งนะผม ก็ หนึ่งในเรื่องราวที่หลายคนมาเชียงตุงนะ นะครับประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงก็มีเยอะแยะมากมายในโซเชียลนะผมแต่ส่วนมากของผมจะลงพื้นที่จริงๆนะแล้วก็ ลงพื้นที่จริงๆเอาข้อมูลส่วนหนึ่งเนี่ยมานำเสนอนะครับผม เครือญาติเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุง กูอีกที่หนึ่งที่ผมไปที่เขากำลังบูรณะกันนั่นก็มี ลูกหลานนะ เครือเจ้าฟ้าก็มาบูรณะนะครับผมมาดูแลตลอดเดี๋ยวนี้นะครับผม ครับผมวันนี้สล่าห้าเมืองก็พามาอีกครั้งหนึ่งนะเมืองเชียงตุงมาดูกู่เจ้านาง ของเมืองเชียงตุงนะครับผม ขอบคุณครับผม